สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจานทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับที่มาในโหมดนิววันนี้นะครับมีข่าวสารเพิ่มเติมนอกจากกรณีของราชบุรีด้วยนั่นคือการจับสลากฟุตซอลนะฮะเป็นฟุตซอล เอ เอฟ ซี ฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบหก เป็นการชิงแชมป์เอเชียที่ต้องบอกว่าระทึกแน่นอนนะฮะเตะที่อินโดนีเซียปีนี้ไทยจะเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้หรือเปล่าต้องมาลุ้นกันหน่อยโดยนะฮะผลการจับสลากหลายคนเห็นไปแล้วกรุ๊ป A นะฮะจะมีอินโดนีเซียเจ้าภาพอิรักคีร์กิสถานแล้วก็ Korea นะฮะผมเชื่อเลยอินโดนีเซียเข้าแน่ดูอุ่นเครื่องแข็งพอสมควรฮะอินโดทุกวันนี้เขามั่นใจตบไทยได้ลองวัดกันอีกสักครั้งอินโดก็ใช่ว่าจะชนะไทยไม่ได้นะสู้กันสนุกทุกวันนี้กรุ๊ป B ฮะมีไทยฮะอยู่กรุ๊ปเดียวกันกับเวียดนามและก็คูเวตเลบานอนนะฮะโดยไทยอยู่อันดับสิบเอ็ดของโลกเวียดนามยี่สิบหกคูเวตสี่สิบสามเลบานอนห้าสิบสี่ของโลกตามลำดับส่วน Group of Death ผมให้เป็นกรุ๊ป C ฮะมีทั้ง Japan อุซเบย์ที่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นมาแกร่งมากๆและก็ทาจิกิสถานหลังๆก็ฟอร์มดีนะฮะบอลใหญ่อย่างออสซี่เจอเรื่องร่างกายออสซี่อีกนะฮะกรุ๊ปนี้ Japan อย่าน้ำตาตกอีกนะกรุ๊ป D อิหร่านอัฟกานิสถานซาอุดิอาระเบียแล้วก็มาเลเซียนะฮะกรุ๊ปนี้สนุกแน่นอนโดยเฉพาะอัฟกานิสถานนี่เขาว่าแกร่งมากนะเพราะว่าระดับแชมป์เอเชียในรุ่นเยาวชน ยู สิบหก อิหร่านสู้ไม่ได้นะ ยู สิบหก นะคือพัฒนาไวเกินครับเราก็เลยมองว่าชุดใหญ่อัฟกาน่าจะพัฒนาด้วยจริงๆก็แกร่งขึ้นละส่วนของเราเวียดนามเนี่ยชัดเจนนะฮะไม่ได้กินง่ายๆพัฒนาขึ้นเลบานอนคูเวตด้วยต้องเอามูฮัมหมัดมาสู้ด้วยนะฮะจะประมาทเวียดนามไม่ได้ซึ่งสายมาแบบนี้นะฮะกรุ๊ป A จะไขว้กับกรุ๊ป B มีโอกาสที่ไทยจะเจอกับเจ้าภาพอินโดนีเซียในรอบแปดทีมสุดท้ายด้วยอันนี้รอเลยอีกฝั่งนะครับที่จะไปตัดกันเนี่ยญี่ปุ่นหรืออิหร่านก็มีโอกาสที่จะหักหานกันเช่นเดียวกันอ้าวมองยังไงบ้างกับกลุ่มของเราแต่เวียดนามเขาก็บอกว่าถ้าจะดีที่สุดสำหรับเวียดนามก็ต้องอยู่กลุ่มนี้แหละนะฮะเขาก็คิดกดเราเหมือนกันน่าจะสนุกครับโดยทัวร์นาเมนต์นี้นะครับจะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ปี หกเก้า ลุ้นกันยาวไปส่วนผล เอ เอฟ ซี Champions League ทู ในวันนี้ เอ ซี แอล ทู อีสเทิร์นจากฮ่องกงเจอกับราชบุรีฮะราชันมังกรณปัจจุบันก็อยู่อันดับสี่ของตารางคะแนนไทยลีกนะครับคะแนนเท่ากันกับอันดับสามการท่าเรือเลยฟอร์มถือว่ายอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้โดยก่อนเกมฮะราชบุรีมีสามคะแนนจากการเอาชนะอีสเทิร์นนี่แหละนะจ่าฝูงคือกัมบะโอซาก้าที่มีเก้าคะแนนและก็นำดินมีหกคะแนนอีสเทิร์นเนี่ยมีศูนย์ฉะนั้นนัดนี้เป็นโอกาสสำคัญของราชบุรีครับหากชนะได้ประตูได้เสียจะดีกว่าและก็สำคัญคือราชบุรีจะได้รับนำดินในบ้านด้วยอันนี้สำคัญมากซึ่งในเกมนี้ราชบุรียังโชว์ฟอร์มโหดเหมือนเดิมครับโดยการไล่ทุบอีสเทิร์นจากฮ่องกงคารังคาบ้านเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับโดยประตูเกิดมาจากครึ่งหลังทั้งหมดครึ่งแรกเนี่ยฟอร์มยังไม่เข้าฝักครับแต่ครึ่งหลังรัวยับยับรวดเดียวรู้เรื่องเละยิ่งกว่าเล่นในบ้านราชบุรีอีกเดี๋ยวเราไปดูขุมกำลังราชบุรีวันนี้โดยแมตช์นี้ฮะโค้ชโย่งจัดขุมกำลังเต็มอัตราครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูกำพลปฐมอัฐกุลโจนาธานเข็มดีกาเบรียลคูปาซิเชลเจสซี่เคเรนตานา ธนวัฒน์เสริงจิตถาวรเดนิสันเนเกบ้าเอ็นจีว่าสกอตอาราดิสยังไงวันนี้ต้องชนะไว้ก่อนนะเพื่อลุ้นกับการแซงนำดินซึ่งบอกเลยฮะเกมของราชบุรีก็ยังคงเหนือกว่านะฮะแม้เล่นในบ้านของฮ่องกงแต่ครึ่งแรกนี่มองว่าเกมของราชบุรีผิดพลาดเยอะแล้วบอลดูช้าลงไปเยอะนะฮะแต่วันนี้สังเกตไหมว่าพื้นมันดูแข็งๆนั่นแหละกองหน้าคือผิดพลาดไปหมดเลยเมอเมอลอยลอยเนเกบ้าเนี่ยเสียบอลตลอดนะฮะดึงช้ากว่าจะจ่ายโดนแย่งบ้างโดนตัดหนักบ้างนะฮะจนเนเกบ้าแกแบบโมโหไปเอาคืนฝั่งของอีเทิร์นนะพอไปเอาคืนเนี่ยก็โดนเลยแจกใบเหลืองนะฮะเก็บอารมณ์ไม่อยู่เป็นแบบนั้นไปมาจังหวะที่แบบควรยิงก็ไม่ยิงคือเพื่อนหลอกให้แบบกดเน้นๆยังยกเข้าไปอีกนะฮะโคตรหมั่นเคี้ยวดูเหมือนไม่มีความมั่นใจนะฮะเรากองหน้าทั้งหลายหรือช็อตที่แบบโอ้ควรจะได้ที่สุดคืออีเทิร์นก็พลาดให้แล้วต่อบอลกันดีๆจ่ายไปให้ฝั่งของราชบุรีนะแล้วบอลไปถึงเดนิสันยังมีกระจิกกระใจกะแต่งบอลอย่างงามเรียกว่าช้ามาหาช้าเหนืดมาหาเหนืดสิ่งที่ต้องทำคือเน้นความแม่นยำนะและการปรับตัวบางลูกคือไม่เข้าใจกันอย่างกันส่งเร็วเงี้ยเพื่อนจะถอยกลับมาแต่ครึ่งหลังครับเริ่มเกมได้มานานนาทีที่ห้าสิบสองราชบุรียิงประตูขึ้นนำอีเทิร์นได้สำเร็จนะฮะจากสกอตอาราดิสนักเตะที่มาจากสกอตแลนด์นะฮะคือเป็นการตัดสินใจที่ดีนะไม่ได้คิดเยอะในหลายจังหวะนะเป็นการส่งมาให้ของเนเกบ้าพอส่งไปปุ๊บอาราดิสแกก็ซัดเลยนะครับแล้วบอลมันเป็นใจมันไปแบบเด้งตรงจังหวะประตูจะเซฟพอดีนะเด้งเข้าแบบงงๆซึ่งฝั่งอีเทิร์นก็ไม่คิดว่าจะเข้าฮะมันเด้งแล้วปิ้นเข้าไปเลยก็เลยเป็นประตูขึ้นนำของราชบุรีในนาทีที่ห้าสิบสองหลังจากนั้นแล้วก็โอ้โหมาเป็นพายุเลยคนละเรื่องกับครึ่งแรกราชบุรีเข้าฝักจัดนะฮะแล้วก็ฝั่งของอีเทิร์นเนี่ยรั่วจัดพวกเขามาโดนเพิ่มนะฮะนาทีที่ห้าสิบหกถัดไปอีกสี่นาทีโดนอีกรอบนี้เป็นธนานะฮะหรือนายธนาจากการเล่นลูกนิ่งมานะฮะแล้วก็มาถึงธนาก็ซัดในระยะนี้นะพุ่งเข้าประตูไปนะฮะเรียกว่าตรงเป็นตรงมีโอกาสง้างเป็นปิดสกอร์ได้หลังจากนั้นเละเทะจัดเดนิสันนะฮะที่ดูเหมือนจะเป็นวันที่ไม่ดียิงไม่ได้ดูช้าไปหมดก็มาทำประตูได้นาทีที่หกสิบห้านะฮะอีเทิร์นคือพอโดนไม่เอาอะไรเลยไปจ่ายผิดพลาดนะพอจ่ายผิดพลาดปุ๊บโอละพ่อโดนดักแล้วก็เดนิสันซัดในระยะนอกกรอบตรงนี้เลยนะฮะก็ตรงเพงอีกขอแค่ตรงกรอบพร้อมเข้าทุกระยะแล้วนักเตะนี่โอ้โหวิ่งไปกอดเสียฟุกกันใหญ่ฮะอิชิอิมีวัฒนธรรมเจลีกราชบุรีก็มีเหมือนกันแล้วโค้ชโย่งไปไหนฮะเนี่ยกอดแต่ผู้บริหารครับรักครับ <laughs> โจนาธานก็ไปด้วยไปรักด้วย <laughs> หลังจากนั้นอีเทิร์นบอกยอมแล้วให้เราระดมยิงกันแหลกครับตั้งแต่ประตูนาทีที่เจ็ดสิบสองอีกลูกของธนาทำทีมฉีกหนีไป สี่ศูนย์ แล้วก็ เดนิสันจัดอีกนะฮะลูกที่ห้านาทีที่แปดสิบสามตามด้วยอิกซานฟันดี้นะฮะเก็บตกครับยิงแล้วแบบปัดออกมาเข้าทางพอดียิงง่ายๆอิกซานเป็น หกศูนย์ แปดสิบเก้า เก้าสิบ บวกห้าจัดไปอีกหนึ่งโดยอิกซานฟันดี้เรียกว่าฝันดีกันเลยทีเดียวสรุปโดน เจ็ดศูนย์ พูนสวัสดิ์เละเทะไม่มีชิ้นดีฮะอีเทิร์นนี่แหละสมราคาทีมไทยลีกเอาให้แหลกสำหรับทีมฮ่องกงเออเหมือนกับว่านี่เป็นการเตรียมการนะฮะของโค้ชโย่งที่รอตลบหลังอีเทิร์นครึ่งแรกในศึกษาว่าอีเทิร์นเล่นยังไงนะฮะแล้วเร่งเอาครึ่งหลังเพราะว่าราชบุรีเนี่ยถ้าใครได้ดูนะเล่นเกมเหมือนการเจอกัมบะนี่เล่นโคตรมันสู้กันสนุกแต่สุดท้ายเนี่ยไปเล่นเกมเยอะแรงหมดเจอนำดินเหมือนกันแรงหมดทีมแบบโอ้เละเทะนะฮะเจ็บขาเจ็บแข้งอะไรกันสนั่นแต่เนี่ยออมแรงไว้ใส่ท้ายเกมยังเหนือกว่าชัดเจนนะฮะรูปแบบนี้ชัดมากหนังคนละม้วนกับครึ่งแรกเลยและสปิริตโคตรดีนะอย่างลูกสุดท้ายตาหน้าเนี่ยมีโอกาสทำแฮตทริกแต่ว่าส่งให้เพื่อนยิงนี่คือสปิริตของทีมที่จะเดินหน้าไปได้ต่อและโจนาธานวันนี้โอ้โหแผงหลังไว้ใจได้เลยลูกโด่งกลางอากาศเก็บเรียบสกอร์รวม เจ็ดศูนย์ ราชบุรีกลับคืนมาสู่เส้นทางแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งนัดหน้าตัดกับนันดินครับถ้าชนะได้ก็แซงนำดินแน่นอนลูกได้เสียตอนนี้บวกไปเจ็ดเยอะกว่านำดินด้วยแล้วก็ต้องไปยืมต้องยืมจมูกใครหายใจด้วยนะฮะถ้าชนะนำดินนัดหน้าจะมีเก้าแต้มนำดินมีหกนำดินก็จะไปเก็บอีเทิร์นส่วนราชบุรีเจอกับกัมบะเพราะวันนี้ต้องบอกว่านำดินเนี่ยพ่ายแพ้ต่อกัมบะโอซาก้านะฮะคารัง ศูนย์หนึ่ง ถึงเวลานั้นแค่ยันเสมอกัมบะราชบุรีสบายเลยไม่ต้องลุ้นอย่างอื่นแต่ตุนไว้แบบนี้ไม่เสียหายเจ็ดลูกครับนี่ฮะตารางครับยังแซงไม่ได้ฮะด้วย head to head แต่ว่านัดหน้าชนะแซงแน่นอนอ่านั่นคือโค้ชโย่งที่จะลิขิตตนเองใน เอ ซี แอล ทู คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะด้วยเจ็ดประตูศูนย์สวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า
กดไลค์กด subscribe ให้ผมนะจ๊ะผมสิบ่ลืมบุญคุณเลยกดแน่แน่อาจารย์